สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางกันเนาะ แม่หญิงสังเกตว่าบัวบกโขดต้นนี้นะคะ ใบเหลืองๆค่ะ ไม่เขียวเหมือนเขาเนาะ อุปกรณ์เปลี่ยนกระถางแม่หญิงนะคะ นี่ค่ะ ดินนะคะ อันนี้ก็คือกาบมะพร้าวแม่หญิงเอามาผสมดินที่บ้านไว้นะคะ ก็จะมีขี้ไส้เดือนเนาะ มูลไส้เดือนนั่นแหละค่ะ ไส้เดือนในดินนะคะ แบบเหมือนอยู่แบบอร่อย ดินฟูมากๆเลยค่ะ เพราะว่าดูแล้วเขาเหลืองๆนะคะ แล้วก็ปกติแม่หญิงไม่ได้ใช้ปุ๋ยนะคะ พอดีไปที่ร้านเลยหยิบติดมือมาหน่อย ถุงนึง แล้วก็ อันนี้นะคะสำหรับพวกน้องหนามนะคะ แม่หญิงจะมีแบบดินเผากลมๆอย่างนี้เนาะ แล้วก็หิน ก็จะหมด เราก็จะเปลี่ยนไปนะคะ แม่หญิงว่าธาตุอาหารในดินเขาน่าจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางเลย เพราะหัวเขาอะ เต็มปากกระถางนี่แล้วเนาะ แม่หญิงก็ไปหานี่มาใหม่ค่ะ จริงๆเขาเป็นถ้วยนะคะ แล้วก็เจาะค่ะ เราเจาะเองเนาะ เดี๋ยวแม่หญิงจะแปะลิ้งค์คลิปที่แม่หญิง ทำวิธีการเจาะกระถางนะคะ แบบนี้ให้ แล้วก็พอไปแล้วก็งานงอกเนาะ <laughs> เห็นอันนี้น่ารัก ก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนตะบองเพชรไปด้วยนะคะเนี่ย 3 สีน่ารักดีค่ะ ก็เจาะเองนะคะ นี่ยังไงตามลิงก์เจาะกระถางแม่หญิงไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาเป็นยังไง รากก็แน่นดีอยู่นะคะเนี่ย น่าจะไม่มีสารอาหารให้เขาแล้วค่ะแม่หญิงตอนนั้นปลูกมี ทรายแล้วก็ใบไม้นิดหน่อย คราวนี้เราก็มาปลูกก็ง่ายๆเลยเนาะ ชื่อ เขย่าออกนะคะ เอาดินเก่า พยุงไว้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรากเขาขาดเกินไปเนาะ แล้วเดี๋ยว แม่หญิงจะตัดอันนี้ออก รอยอดเขาแตกใหม่เนาะ นี่ เนี่ยค่ะ ตัดออกนะคะ ก็จะเหลือรากเขา รากก็เดินดีนะคะ ยังมีรากใหม่ๆ รากงอกใหม่ๆนะคะเนี่ย โอเค ปลูกกันง่ายๆเลย แบบนี้เลยนะคะ นี่ เล็งให้อยู่ประมาณตรงกลางๆเนาะ นี่ ดินดีดีนะคะเพื่อนๆ หอมค่ะ ดินหอมเพราะว่า แม่หญิงหมักกาบมะพร้าวนี้ไว้นานแล้วนะคะ แล้วไส้เดือนเขาก็มาอยู่ข้างล่าง ดินฟูมากเลยค่ะ เนี่ยก็จะมี มูลไส้เดือนอยู่ในนี้ด้วยนะคะ นี่ ง่ายๆ เอ้าแม่หญิงลืมใส่ปุ๋ย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตอีกรอบ เอาออกขอบๆแล้วกันเนาะ เอาใหม่เอาใหม่ แหมปกติไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะคะ ชึบ เอาแกะนิดนึง ใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ จับเขาวางตรงกลางๆ ปึ๊บ ใส่ดินลงไปใหม่ โรยวัสดุปลูกข้างบนนะคะ เวลารดน้ำดินเขาจะได้ไม่กระเด็นเนาะ เดี๋ยวแม่หญิงจะเลือกนะคะ จะเอา ต้นไหนย้ายกระถางนะคะ ช่วยเลือกนะคะ สวนมินิมินิของแม่หญิง <laughs> มีแค่นี้ละค่ะ งานงอก มันก็คงจะค่อยๆงอกขึ้น ตามเพื่อนๆไปเนาะ นี่ต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ต้นที่3ครบแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่หญิงเปลี่ยนกระถางนะคะ ลงมือปลูกกันค่ะแม่หญิงก็ใช้ดินเก่าด้วยผสมดินใหม่นะคะ เดี๋ยว ใส่ดินลงไปก่อนคร่าวๆ เดี๋ยวเรามาเลือก ว่าต้นไหนจะอยู่สีไหนดีนะคะ เพื่อนๆลองเจาะดูนะคะ ก็ไม่ได้ถึงกับยากแต่ว่าใช้สมาธินิดนึงเนาะ อัดผ้าเข้าไปแน่นๆนะคะ ต้นไหนสีอะไรดีนะ แม่หญิงเลือกก่อนลองวางดูก่อนนะคะ ต้นนี้สีนี้ สีฟ้า น่าจะเข้านะคะ แม่หญิงว่าลงตัวค่ะตามนี้เลย จากต้นนี้ก่อน เพิ่มดินหน่อยเนาะ ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเนาะนี่ขนาดวางไว้ยังลืมนะคะ โอเค กดดินนะคะ ยังไม่ได้กรอกใส่ขวดเราก็ใช้ช้อนตักนะคะ ค่อยๆโรยได้ เดี๋ยวนี้แม่หญิงเล็งๆแล้วรู้สึกว่าเหมือนเขาเอียงๆค่ะ จับสักนิดนึง โอเค นี่ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันค่ะ น่ารักตะมูตะมีมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ทรงสวยดีนะคะ เตี้ยลงมาหน่อย แม่หญิงก็มีจานรองนะคะ ก็เก๋ไปอีกแบบนะคะ ทรงเตี้ยนะคะ มุมสวนน้อยๆแม่หญิงนะคะ เก๋ๆเลยนะคะ งานงอกค่ะ ก็น่ารักดี เดี๋ยวอาจจะต้องไปสอยอีกนะคะ แม่หญิงซื้อมา3อันก่อน กลัวว่าตอนเจาะเขาจะแตกนะคะ อันเนี้ยเจาะง่ายกว่าแบบถ้วยอีกค่ะ แม่หญิงเคยซื้อแบบแก้วกาแฟนะคะ แบบของมือสองญี่ปุ่นนะคะ ก็อันนั้นเนื้อบางๆค่ะ เจาะแตกเนาะ เราก็ต้องมาลองดูเนาะ เนื้อแบบไหนเจาะได้ไม่ได้ เดี๋ยวคราวนี้แม่หญิงไปร้านทุกอย่าง 20 ก็คงเอามาเพิ่มงานงอก น้องบัวบกโขดนะคะ เดี๋ยวแม่หญิงจะมาดูอีกทีนึงว่า ใบเขาน่าจะต้องเขียวขึ้นแหละ ได้ปุ๋ยได้ดินใหม่แล้วเนาะ เปลี่ยนมาเป็นทรงเตี้ยก็เก๋ไปอีกแบบนะคะ นี่ค่ะ ถ้วยเนี้ยเจาะยากกว่า 3ใบเถาเมื่อตะกี้อีกนะคะ เขาแข็งเนื้อเขาแข็งกว่าค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หญิงบ๊ายบายแล้วนะคะเพื่อนๆ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจแม่หญิงด้วยค่ะ บ๊ายบายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ